โอเคครับ สวัสดีครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่องกอหมกเที่ยวอีกครั้งนะครับ ก็ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นมีคนถามหลายคนว่าเวลาแพ็คของเวลาเดินทางไกลๆเนี่ย มีการเตรียมอะไรไปบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวคลิปนี้เนี่ยผมก็จะ เปิดให้ดูเลยว่าเดี๋ยวเรามีทริปที่จะเดินทางไกลเนี่ย โดยที่ไปในเส้นทางที่ค่อนข้างที่เราจะเดาคาดเดาอะไรไม่ได้เลยนะครับ แล้วก็คือทุกอย่างต้องถูก safety ที่สุดเพราะว่าแผนที่ผมจะไปในครั้งนี้น่าจะเป็นทางทางทางใต้เนาะแล้วก็เข้าไปในพื้นที่ที่ คิดว่ารถต้องพร้อมที่สุดนะครับ ก็ มาดูกันดีกว่าว่าในการลงทริปครั้งนี้ผมเตรียมอะไรบ้าง ก็คิดว่าน่าจะไม่ได้เป๊ะที่สุดนะแต่คิดว่าน่าจะ safety ที่สุดสำหรับตัวผม แล้วก็คิดว่าน่าจะเป็นเขาเรียกว่าอะไรประสบการณ์นะครับ มาแบ่งปันให้กับเพื่อนๆทุกคนนะที่สายเดินทางอยากที่จะใช้ชีวิตออกเดินทางท่องเที่ยวด้วยรถมอเตอร์ไซค์นะครับ คนเดียวคันเดียวก็ได้นะครับเพราะอุปกรณ์ที่เตรียมไปครั้งนี้เนี่ย จะออกเป็นหมู่คณะหรือจะบินเดี่ยวก็สามารถใช้ได้แล้วก็พอเพียงสำหรับในการเดินทาง ก็ประมาณสักสามวันได้อยู่ประมาณนี้นะครับสำหรับอุปกรณ์ที่ เตรียมไปแล้วก็แนะแนวนะครับแต่สำหรับใครที่อยากเดินทางครั้งแรกนะครับ โอเคลองดูกันครับ โอเคครับเริ่มต้นนะครับเราก็ต้องเซตก่อนนะครับว่ารถของเรานั้นเนี่ยมีการที่จะติดตั้ง อุปกรณ์ในการบรรทุกของอะไรบ้างนะครับ อย่างตัวที่ผมใช้ผมตอนนี้ผมรีวิวจากตัวเจ้า Forza นะครับ Forza ตัวนี้นะครับมีอุปกรณ์ในการเก็บที่ค่อนข้างจะมากและเยอะอยู่นะครับ ก็คือมีด้านใต้นะครับ ใต้เบาะนะครับ ผมเอากระเป๋าออกแป๊บนึงนะครับ มีด้านใต้นะครับ นี่พื้นที่ใหญ่มากนะครับ หนึ่งจุดนะครับนี่คือเมนเลยนะครับสองนะครับ อันที่สองก็คือเจ้าตัวกล่องท้ายอันนี้ นะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆเป็นรถเล็กเวฟก็ได้นะครับ ก็ควรจะมีกล่องท้ายนะถ้าสำหรับสายเดินทางผมแนะนำว่าเป็นกล่องจะค่อนข้างสะดวกในการป้องกันเรื่องฝนตก การ movement การเก็บของอะไรเนี่ย เป็นกล่องก็จะสะดวกกว่านะครับ แล้วก็จุดที่สามก็คือของ Forza นะครับ ก็คือตัวนี้ ก็คือเก๊ะหน้ารถ ซึ่งตัวนี้มันค่อนข้างลึกนะ มันใส่ขวดน้ำ แล้วก็รวมถึงใส่พวกถุงมือได้นะครับ โอเค ทีนี้เรามาดูกันนะครับว่าสำหรับในการเดินทางของช่องเกาะหมกเที่ยวเนี่ย จากประสบการณ์อันน้อยนิดของผมในการเดินทางนะครับ ก็คือคนอื่นเขาไปไหนกันไกลแล้ว ผมไม่ค่อยได้ไปเที่ยวไกลๆนะครับ ผมจัดเก็บยังไงนะครับ step ที่หนึ่งนะครับ วิธีการเดินทางในทริปนี้ที่ผมจะลงใต้เนี่ย ต้องบอกก่อนว่าเราลงไปในพื้นที่อาจจะเป็นลงไปถึงสามจังหวัดชายแดนภาคใต้ ฉะนั้น อุปกรณ์ที่ต้องเตรียมไปในการ safety อันดับแรกนี่คือเป็นในกล่อง ใต้รถเนี่ย ผมจะเรียกว่าเป็นพวก emergency คือสำคัญเฉพาะเวลาฉุกเฉินจะใช้นะครับ ในนี้เมื่อจะเห็นหนึ่งมีเต็นท์ครับ เต็นท์นี้เป็นเต็นท์โลตัสนะครับผมช่องกล่องหมูเที่ยวใช้เต็นท์โลตัสนะครับไม่ได้เป็นเต็นท์แพงๆนะอันนี้สามร้อยกว่าบาทเราเย็นพอสมควรนะครับก็จะมีเก็บไว้ใต้เบาะหนึ่งชุดนะครับมีแค่เต็นท์อย่างเดียวนะไม่มีปูรองนอนอะไรทั้งสิ้นนะนะครับเพราะว่าเวลาเราไปเส้นทางบางทีเราต้องการที่จะพักแล้วเกิดไม่มีที่พักหรือยังไงเราต้องกางเต็นท์นอนก็จำเป็นต้องมีนะครับแต่ว่าไม่ได้มีที่นอนอะไรสบายมากนะเพราะอะไรเพราะเดี๋ยวถ้าเราหนุนหัวนอนเนี่ยผมจะใช้อันนี้อันที่สองก็คือ เสื้อกันฝนนะครับซึ่งลงใต้ขาดไม่ได้แน่นอนเพื่อนๆเสื้อกันฝนเพราะว่าเราไม่รอดฝนแน่นอนนะครับต้องมีเสื้อกันฝนพกไปด้วยนะครับคู่กันเลยถ้าสมมุติฝนตกหาที่นอนก็ต้องกางเต็นท์แล้วก็เอา กระเป๋าตัวนี้นะครับมาหนุนหัวหรือว่าจะเป็นพวกเสื้อผ้า ของเราก็ได้นะครับ อันที่สองอันนี้อันนี้เฉพาะคลิปนี้ทริปนี้เลยนะเพราะว่าปกติทริปอื่นผมก็ไม่ได้เอาไปนะครับผมหยิบมาก่อน สำหรับทริปนี้เนื่องจากเป็นเส้นทางลงใต้แล้ว เราต้องป้องกันเรื่องการเดินทางที่เพื่อความปลอดภัยนะครับก็คือ ผมได้เอา ชุดคลัตช์เดิมนะครับของรถ พกติดไปด้วยนะครับมีน้ำหนักพอสมควรเลยนะครับถามว่าเอาไปทำไมคือถ้าเกิดว่าโดยเฉพาะอันนี้เฉพาะรถที่เป็นรถพิเศษนะอย่างพวก Forza พวกรถพวกนี้คือถ้าเกิดรถมีปัญหาเนี่ย อะไรมันไม่ได้หาง่ายๆเหมือนพวกเวฟเนาะก็ต้องมีพกติดไว้นะครับสำคัญมากๆเลยนะครับผมก็จะไว้ด้านในนิดนึงเพราะว่า เขาถึงบอกไงว่ามันเป็นอ่า emergency เท่านั้นถึงจะเปิดขึ้นมาใช้นะครับนี่ก็คือสายพาน อันนี้ใหม่ๆเลยเพิ่งเบิกศูนย์มานะครับต้นคลิปเนาะที่เห็นนะครับคือเป็นเบิกสายพานใหม่กิ๊บเลยแล้วก็ไว้อยู่ด้วยกันบริเวณนี้ อันที่สองนี่ครับอันนี้ขาดไม่ได้จริงๆนี่เพิ่งลองใช้งานไปถือว่าใช้งานได้ดีมากนะครับก็เป็นพวกสเปรย์เติมลมยางอันนี้ผมลองกับรถครูต่อยนะครับก็คือพี่ที่ขับรถ อ่ารถตู้ camper van นะครับที่แกจอดที่บ้านแล้วแกยางแบนตั้งแต่อันนี้ มันจะได้ยิน ได้ยินไหม คือ มันหมดไปแค่ครึ่งเดียวมั้งแต่รถตู้สามารถขับขี่ได้ฉะนั้นเราลงเดินทางไปในเส้นทางที่มันเป็นแบบ ไม่รู้ว่าจะเกิดเหตุอะไรเกิดขึ้นเนี่ยไอ้พวกนี้พกไว้เลยอย่าพกเป็นพวกไอ้พวกอะไรนะ ไอ้หนอนแทงยางอะไรพวกนั้นอันนั้นผมบอกว่าผมมองว่าเพื่อนๆพกไปเนี่ยแต่เวลาเราไปหาลมเราหาลมไม่ได้เราหรือว่าเราจะต้องมานั่งพกเครื่องสูบลมเนี่ยมันก็จะวุ่นวายเกินไปเนาะผมพกเป็นแบบกระป๋องอันนี้ดีกว่าแต่มีข้อแม้นิดนึงนะครับวิธีเก็บก็คือ มันร้อนไม่ได้นะมันจะระเบิดนะครับผมก็ใช้วิธีการ เอาคลัตช์นะครับยัดเข้าไปในสุดเพราะตรงนี้มันเป็นเครื่องยนต์นะมันจะร้อนนิดนึงนะครับแล้วก็ ลองด้วย สายพานนะครับแล้วก็เอา เสื้อ อะไรอะเสื้อกันฝนนะครับไว้ตรงนี้นะครับแล้วก็เอาเจ้านี่วางไว้บนนี้ ซึ่งมันก็จะไม่ร้อนมากแต่ก็อาจจะร้อนนะครับแต่ก็คือมันเป็นกระเป๋า มันน่าจะช่วยซับความร้อนที่จะส่งมาถึงตรงนี้ได้นะครับนะครับแล้วก็อันนี้เต็นท์ แค่นี้ สำหรับทริปนี้เนี่ยคือจำเป็นนะต้องพกเต็นท์ปกติก็ไม่ได้พกเต็นท์ไปนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็ อันนี้ไม่เกี่ยว ตรงนี้นะครับก็จะเผื่อไว้เผื่อใส่ของอะไรเล็กๆน้อยๆนะครับ ซึ่งเป็นของ emergency นะครับโอเค นี่คือการเก็บใต้เบาะผมประมาณนี้นะครับอ้าวเพื่อนๆถามมาเอ้า แล้วกล่องท้ายพี่ซันเอาไว้ทำอะไรนะครับ กล่องท้ายนะครับ อันนี้ต้องขึ้นอยู่แล้วแต่สไตล์การเก็บของครับแต่ของผมเนี่ยกล่องท้ายตรงนี้ผมจะเอาไว้ใส่หมวกกันน็อก กับเสื้อคลุมนะครับ ซึ่งหมวกกันน็อกกับเสื้อคลุมตรงนี้เนี่ย มันเป็นอ่าเฉพาะผมนะ ผมเป็นคนไม่ค่อยได้เอ่อ เวลาเราจอดรถตามปั๊มหรืออะไรเงี้ย บางทีเรา ไม่ค่อยได้หยิบ มันไม่มีพื้นที่อ่ะบางทีถ้าเราแต่ก่อนผมเอาเสื้อผ้าใส่ในนี้ใส่ในนี้ใส่ในนี้เนี่ยแล้วไอ้ตัวเนี้ยกลายเป็นว่าพื้นที่ของการเก็บเสื้อตัวเนี้ย ไม่มี ก็ต้องวิธีการเอาไป คลุมหน้ารถบ้างอะไรอย่างเงี้ย มันก็ดูไม่โอเค ตอนนี้ผมก็เลยเปลี่ยนใหม่นะครับ เอามา เก็บไว้เป็นที่ของมันก็คือ เสื้อคลุมตัวนี้เก็บไว้ตรงนี้กับหมวกกันน็อกแต่ถ้าทริปนี้เดี๋ยวขอดูอีกทีอาจจะ ไม่ได้เอาตัวนี้ไป ถ้าไม่ได้เอาตัว เสื้อคลุมไปเนี่ยก็จะมีพื้นที่เหลือสำหรับใส่อย่างอื่น เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีนะครับ แต่ว่าแผนคร่าวๆคือ ข้างหลังใส่หมวกกันน็อกกับเสื้อคลุมนะครับ อ้าวแล้วเสื้อผ้าล่ะ เสื้อผ้านะครับ ผมจะยกให้เป็นหน้าที่ของเจ้าตัวนี้ อันนี้เพิ่งซื้อมาใหม่เลยนะครับ ก็คือผมก็ใช้อยู่แล้วนะครับ ก็คือกระเป๋าเป็นแบบ dry pack ก็คือเป็นกระเป๋ากันน้ำนะครับ ตัวนี้ของ Motowolf นะครับ มี บรรจุได้ทั้งหมด ตัวนี้ สี่สิบ ลิตรนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมจะใช้ยึดติดกับตัวกล่องหลังแบบนี้ นะครับ ก็คือมันก็จะมีนี่คือใหม่กิฟจริงๆนะทริปนี้ต้องจำเป็นต้องใช้นะครับ ก็จะเป็น ตัวรัดนะครับสายรัดก็รัดกับตรงนี้แล้วเราก็เกี่ยวอ้อมมาอาจจะมาเกี่ยวกับแหลก ของใต้กล่องตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็จะเป็นพวกตรงนี้เนี่ยให้มันเป็นชุดเกี่ยวกับพวกเสื้อผ้า พวกยา พวกทุกอย่างที่เป็นตัวเรานะครับ อันนี้คือตัวเรา ใต้รถคือ emergency ของรถกล่องหลังคือหมวกกันน็อกกับ เสื้อคลุม นะครับ อันนี้คือสิ่งที่ผม set up ไว้แบบนี้นะครับ ทีนี้มาดู สำหรับพวกเรานะครับ ก็เวลาออกเดินทางนี่มาดู อันนี้คือสิ่งที่ผมจะใส่ลงไปใน กระเป๋าสีชมพูนะ เดี๋ยวผมหยิบมา อันนี้คือพวกอุปกรณ์ประทินผิวของผมนะครับ นะ เที่ยวได้เท่ได้เราก็ต้องดูแลตัวเองได้ครับ อันดับแรกอ่ะมาดูยากันก่อน หลักๆก็คือเป็นจริงๆพวกนี้ก็ ถ้าเพื่อนๆไม่ได้ใช้ก็ไม่เป็นไรนะก็ซื้อตามเซเว่นก็ได้ก็คือพวกยาแก้ปวดทั่วไปพาราที่เราออกทริปเราเป็นหวัดเป็นอะไรก็ต้องใช้นะครับ อันนี้ อันนี้ผมไม่รู้ว่ามันโฆษณาได้ป่ะนะมันไม่ได้โฆษณานะผมก็คือเป็นเมลาโทนินนะครับ เมลาโทนินเป็นยาที่กินแล้วง่วงนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมเอาไว้ใช้สำหรับเวลาเราพวก jet lag พวกเวลาเราเดินทางแล้วเรานอนไม่เป็นเวลาเนี่ยเรานอนไม่หลับใช่ไหมไอ้ตัวเมลาโทนินเนี่ยกินเข้าไปแล้วเนี่ยมันก็จะช่วยเรื่องทำให้เราหลับ นะครับพอเราหลับมันก็หมายความว่าเราก็ได้พักผ่อนเต็มที่บางทีเราไปนอนกับเพื่อนเนี่ย เพื่อนกลมาก ซึ่งตัวผมก็เคยกลจนคุณหน่องที่ไปทริปด้วยกันเนี่ย หนีไปเช่าห้องใหม่นะครับ ซึ่ง อันนี้ต้องบอกก่อนว่าเศร้ามาก ฉะนั้นเมลาโทนินเหมาะสำหรับนักเดินทางนะครับ แต่ว่ามันบอกนะ ผมให้ดูตรงนี้นะ มันเขียนว่า อ่าดูอ่าเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวนะ มีคำเตือนอยู่ มันจะแบบว่า do not ไม่ได้เหมาะเหมาะสำหรับกินทุกวันนะครับ ก็คือต้องบอกก่อนว่ามันไม่ใช่ยาที่กินทุกวันนะ มันจะทำให้ติด นะ ก็คือกินเฉพาะไปทริปมาเช่นสมมติเรา วันนี้เราอย่างทริปที่จะไปเนี่ยผม plan ที่จะเดินทางตอนตีหนึ่ง ฉะนั้นเข็มทิศชีวิตผมเพี้ยนแน่นอน คือเวลาเราเดินทางตีหนึ่งเราก็จะกลายเป็นว่าเรากลายเป็นไม่ได้นอนตอนกลางคืน กลางวันก็จะง่วง หรือบางทีเลยเลยกลางวันไปแล้วมันไม่ยอมนอน ยาตัวนี้มันก็จะทำให้เราหลับ กลับมาจูนเวลาให้มันตรงกับเวลาปกติที่มนุษย์มนาเขาใช้กันนะครับ ก็อันนี้ผมพกติดรถไว้เฉยๆนะไม่ได้กินเป็นประจำนะ แล้วก็ไม่ได้แนะนำสำหรับใครที่จะไปกินอะไรมันคือมันมันไม่ได้กินแล้วหลับหนักนะ มันจะแค่แบบซึมๆอารมณ์เหมือนกินยาแก้เมารถอ่ะ ก็จะหลับนะครับ ตัวนี้พกพกแล้วก็พวกของใช้ส่วนตัวนะ ที่สำคัญคืออีนี่ครับผม อย่าลืมนี่ ก็เป็นพวกสเปรย์ไล่ยุงนะครับ อันนี้ก็คือเวลาเราออกทริปก็จำเป็นก็มีติดไว้ติดกระเป๋าไว้แล้วไอ้พวกนี้ผมจะใส่ไว้ในกระเป๋าเสื้อผ้า สีเหลืองตรงนี้เนี่ยคือจะเป็นพวกเสื้อผ้ากางเกงในอะไรที่แบบว่าเราต้องใช้อ่ะผู้ชายนะครับ ออกทริปก็จำเป็นต้องใช้เสื้อผ้าเสื้ออะไรต่างๆ เพราะว่าอะไรการที่เรา move เข้าที่พักเรายกกระเป๋าตัวนี้ไปได้เลย นะครับ move ไปได้เลย ส่วนของตรงนี้มันเป็นของอยู่กับรถก็ติดไว้เก็บไว้นะครับ ที่สำคัญคืออีกหนึ่งอย่างหนึ่งเวลาที่เราใช้กระเป๋าแบบนี้ข้อดีของมันคือมันเอามาสะพายหลังได้ด้วย นะครับกระเป๋าเหลืองตัวนี้สะพายหลังสามารถพกขึ้น อ่ามันจะสะพายแนวตั้งนะเดี๋ยวมีภาพให้ดูนะครับ ตัวนี้มันจะสะพายหลังเอาไว้สำหรับว่าบางทีเราเราอาจจะเอาเสื้อผ้านะครับ ยัดใส่ลงไปใต้เบาะแทนในพื้นที่ที่เหลือเมื่อกี้ แล้วเอาเจ้าตัวเนี้ย สะพายหลังแล้วก็อาจจะขึ้นไปเดินเที่ยวอะไรก็ว่าไปก็จะเป็นกระเป๋าใหญ่อีกหนึ่งกระเป๋าที่สามารถ move ตัวเราขึ้นไปได้นะครับ แล้วก็เอาไว้เก็บของสำคัญนะครับนิดนึงทีนี้มาดูครับก็สำหรับยูทูบเบอร์นะครับก็สำหรับผมก็จะมี เพิ่มมาอีกนิดนึงก็สำหรับใครที่เพื่อนๆอยากถ่ายคลิปด้วยก็จะมีกระเป๋าอันนี้เป็นของ Sony อันนี้ผมใช้นานมากแล้วนะตั้งแต่ทำคลิปแรกๆเลย กระเป๋าตรงนี้นี่จะเป็นกระเป๋าที่เกี่ยวกับอุปกรณ์กล้องนะครับสำหรับใครไม่มีกล้องก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับ แล้วก็อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับพวกนี้ก็ในนี้ก็จะมี แบบนี้ครับ เป็นปลั๊ก ยู เอส บี ตัวนี้จะมี สอง พอร์ตนะครับ เป็นชาร์จเร็วนะ เป็น สองจุดสี่ แอมป์กับ หนึ่งจุดศูนย์ แอมป์นะครับ ก็เวลาที่เราไปโรงแรมเราก็ใช้ หนึ่ง ปลั๊กของเรานะครับ แล้วก็สามารถที่จะ ชาร์จแบต power bank หรือแบตกล้องนะสำหรับเวลาเราเดินทางเนาะผมก็แบบใครทำ YouTube หรือว่าทำวิดีโอก็จำเป็นต้องใช้นะครับ อีกอันนึงคือพัดลมจิ๋ว อันนี้สำหรับทริปนี้เนี่ยผมไม่ได้เอาพัดลมใหญ่ไปเพราะเราไม่ได้ตั้งใจจะไปแคมป์นะครับ แต่แค่เผื่อไว้มันติดกระเป๋าไว้นี่คือพัดลมจิ๋วหาซื้อได้จาก Lazada เพื่อนไปพิมพ์หาแล้วกันก็ประกอบร่างกันแบบนี้ หัว นี่ พอต่อปุ๊บมันก็จะหมุนคือมันก็จะเย็นนิดหน่อยนิดหน่อยอ่ะมันก็ไม่ได้เย็นมากนะครับอุปกรณ์พวกนี้นะครับ ก็เป็นอุปกรณ์สำหรับพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะครับก็จะเก็บอยู่ในนี้แล้วก็อุปกรณ์สำคัญอย่างเช่นพวกแบตเตอรี่ของหยิบบ่อยพวกของหยิบบ่อยผมจะเอามาใส่ที่ชุดหน้านะครับก็คือชุดเก๊ะหน้ารถนะครับตรงนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์อีกชุดหนึ่งพวก ชาร์จนะครับเส้นนี้ ก็เป็นสำหรับชาร์จมือถือไว้ในนี้นะครับส่วนตรงนี้ เมื่อเห็นอุปกรณ์เสริมก็จะมีเป็น ยู เอส บี ไฟ outlet ตรงนี้ outlet ตรงนี้เนี่ยเอาไว้สำหรับชาร์จพวกมือถือที่เพื่อสำหรับเราเปิดดูพวก จี พี เอส นะครับแต่ถ้าฝนตกหนัก มันเปียกผลฝนนะครับมือถือพังนะครับก็เก็บใส่ในนี้นะครับในนี้เพื่อนๆเห็นของ Forza จะมีช่องตรงนี้เนี่ยช่องตรงนี้ ด้านในนะฮะมันเป็นช่องนี่ช่องตรงนี้นี่ดูชี้ผมชี้เอามือถือใส่เข้าไปในมุมนี้นะครับแล้วก็ชาร์จแบตกับรูที่เป็น outlet ของ เนี่ยตรงนี้ของ Forza เขาอยู่แล้วแล้วก็เก็บกับโทรศัพท์ไว้ในนี้รวมถึงพวกแบตเตอรี่ GoPro นะครับแล้วก็ ไฟแช็ก นะครับพวกนี้อุปกรณ์พวกนี้คือ ต้องติดไว้ในรถเลยเพราะว่าเวลาเราออกทริปเนี่ยเราอาจจะจำเป็นต้องใช้อะไรพวกนี้หยิบบ่อยของหยิบบ่อยอิเล็กทรอนิกส์เก็บไว้ตรงนี้เพราะตรงนี้มันกันน้ำนะครับมันจะ ตากฝนได้นะครับผมลองแล้วมันมันน้ำก็ไม่เข้านะแต่ต้องเช็คซีลตรงนี้ให้ดี นี่ตรงนี้มันจะเป็นซีลยางรอบๆตรงนี้ เห็นไหมครับโอเค คร่าวๆนะครับแล้วก็เพื่อนๆหลายคนถามมานะครับทำอะไรมาบ้างก็ เซตนี้ที่เรา set up ชุดนี้คือชุดใหญ่จริงๆนะผมไม่ค่อยได้เสียตังค์เยอะขนาดนี้นะครับก็คือยาง Pirelli นะครับ เป็น Diablo นะครับเบอร์สี่สิบ เจ็ดสิบนะครับตัวนี้เป็น Pirelli Diablo ธรรมดาไม่มี Rosso นะจะถูกกว่าตัว Rosso นะครับ feeling ที่ใช้ตอนนี้น่าจะวิ่งประมาณสักร้อยสองร้อยโลก็ มันจะค่อนข้างเป็นยางที่กระด้างนิดนึงนะมันจะไม่ค่อยนุ่มนวลแต่ข้อดีของมันคือ ถ้าเพื่อนๆลองดูนะครับมันจะเล็กกว่ายางเดิม คำว่าเล็กกว่าในที่นี้คือมิติของยางมันจะดูเล็กกว่า ยางมันเป็นโค้งแบบตัว V แต่ถ้ายาง ไอ อาร์ ซี เดิมเนี่ยมันจะเป็นโค้งมันแบบตัว U มันให้ลักษณะยางคนละแบบกันนะครับมันเลยดูเล็กกว่าแต่ข้อดีของ feeling เนี้ย มันกระด้างก็จริงนะแต่เวลาเทโค้งอ่ะมันค่อนข้างรู้สึกจะพลิกได้ง่ายแต่ก็เสียวๆเหมือนกันนะ ก็อย่าไปคลุ้มคลั่ง drift มากนะครับลวดลายสวยดีครับยางตัวนี้ก็จะอยู่กับผมในการลุยทริปใต้นะครับซึ่งระยะทางก็น่าจะเกิน ผมว่าน่าจะถึง สองพัน โลนะมันก็ต้องลงไปกับผมแหละ แล้วก็ชุดคลัตช์นะครับคลัตช์ก็มีคนถามมาที่ทำไปทำกับโยมานะ คลัตช์คาร์บอนผสมทองแดงตอนนี้คือดีผมถูกใจนะ วิธีการ ขับขี่ออกตัววิธีการออกตัวของมันเนี่ย ค่อนข้างที่จะถือได้ว่า มันให้ feeling แบบ นุ่มนวลไม่ดึงกระแทกเหมือนพวก คลัตช์เดิมที่ติดรถมาให้นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือ อาการอิดอิดอิดตอนออกตัวหายไปแล้วอาการสั่นหายไปแล้วนะครับแต่ว่ามีการกินรอบที่เยอะขึ้น นะครับ มีการกินรอบเยอะกว่าคลัตช์เดิมคลัตช์เดิมพอบิดปุ๊บสักพักมันก็ตึ๊กไปแล้วแต่ถ้ามันดังก็อิดอิดอิดแต่ถ้าเกิดว่าเป็นตัวนี้มันจะแบบวืดขึ้นไปจับแต่ใช้รอบในการ กินรอบในการออกตัวเยอะกว่านะครับก็แล้วแต่ชอบนะแต่ผมว่าผมใช้ก่อนถ้ามันไม่ดังมันก็โอเคนะครับส่วนไฟหน้าที่ไปเปลี่ยนมานี่ผมประทับใจสุดๆเลยนะครับก็คือตัวห้าสิบวัตต์ตัวนี้สว่างมากๆนะครับแล้วข้อที่สำคัญคือมันไม่ไปแยงตา ชาวบ้านเราช่องเขาแล้วก็ทำให้เราสามารถขับขี่ปลอดภัยนะครับ โอเคคิดว่าน่าจะประมาณนี้สำหรับการรีวิวรอบคันในการจัดกระเป๋า การลุยใต้ในครั้งนี้นะครับเอออีกหนึ่งอย่าง ผมมีที่ดื่มน้ำตรงนี้ใช่ไหมครับเดี๋ยวผมมีอีกหนึ่งผลิตภัณฑ์มาป้ายยาเพื่ออีกหนึ่งอันครับ ชวบนะครับอันนี้คืออุปกรณ์ใหม่ล่าสุดของผม นะครับ อันนี้ก็คือกระเป๋าเป้น้ำนะครับอันนี้ถามว่าโอ้โห งงไหมกระเป๋าเป้น้ำก็คือเป็นกระเป๋าที่สะพายหลังอันเล็กๆนะครับไซส์มันประมาณเนี่ยขนาดใหญ่กว่าฝ่ามือผมนิดเดียวเอง นะครับก็คือมันจะมีถุงน้ำแบบเนี้ยให้มาด้วยคือตอนนี้สำหรับใครที่ไม่รู้นะ คืออย่างวัยรุ่นเนี่ยอาจจะยังไม่ get นะแต่ผมมา get แล้วพออายุเราเริ่มมากขึ้นนะเพื่อนๆเวลาเราเที่ยวไกลๆอ่ะ มันจะเริ่มมีอาการคือ ขี่จนเราหิวน้ำเราก็จะแวะปั๊มเนาะบางทีหาปั๊มมาอยู่ระยะไกลเราก็จะ เหนื่อยๆเจอปั๊มพักแต่ปรากฏว่าเราอัดน้ำเย็นเข้าไปกินน้ำเย็นหรือว่า กินอะไรก็ได้ เอ็ม ร้อยห้าสิบหรืออะไรก็ว่าแล้วแต่ปรากฏว่ากินเข้าไปแล้วอ่ะมันไม่ยอมหายเหนื่อย คือเหมือนพอกินไปสดชื่นไปพักนึงแต่พอเราเราขับรถต่อไปสักพักนึงเนี่ย มันมีอาการหิวอีกแล้วมันเหมือนว่าเราเพลียมันกลายเป็นอาการของการเพลียแล้วก็เหมือนอัดน้ำเข้าไปเนี่ยไม่เกิดประโยชน์แล้วผมก็เลยไปถามเพื่อนที่เป็นนักกีฬา อ่าเขาบอกว่าจริงๆแล้วมันเกิดจากการที่ร่างกายเราขาดน้ำนั่นเองแต่ว่าเรามาอัดน้ำตามทีหลังเนี่ย เหมือนร่างกายมันเพลียไปแล้วมันก็จะแสดงผลแบบเหนื่อยกว่ามันจะดืดดูดดืดดูดซึมนะครับมันก็ช้าฉะนั้น ผมก็เลยแก้ปัญหาด้วยการ จัดเลยครับเป็นกระเป๋า เป้น้ำอันนี้เอามาลองใช้ด้วยซึ่งเจ้ากระเป๋าเป้น้ำเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะหนึ่งคือจิบน้ำได้ตลอดตลอดทางนะครับสองมันก็ยังจะพอที่จะบรรทุกเก็บของเล็กๆน้อยๆนะครับมันก็มีกระเป๋าของมันเห็นไหม นะฮะมันก็มีช่องเก็บอะไรของเราก็แล้วแต่นะครับแต่เป้เนี่ยมันว่าจะใส่เข้าไปด้านในแต่ผมยังไม่ได้ลองแกะเลยนะ <laughs> โอเคก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะสำหรับใครที่คิดว่าอยากเที่ยวไกลๆเนี่ยลองซื้อมันก็มีตั้งแต่ราคาไม่กี่ร้อยนะแต่ตัวนี้ผมซื้อมาประมาณเก้าร้อยกว่าบาท นะครับเออเดี๋ยวเดี๋ยวมีคนถามราคาตัวนี้ประมาณเก้าร้อยกว่าบาทซึ่งมันแพงแต่ว่าดีไซน์มันสวยมันก็จะเอาท่อมาสอดเข้ารูนี้แล้วเวลาเราสะพายเนี่ยเนี้ยท่อมันก็จะมาตรงนี้เราก็สามารถ ดึงท่อขึ้นมาดูดน้ำได้คือจิบ จิบได้ตลอดทางหนึ่งถุงเนี่ยมันได้ประมาณสองลิตรนะครับมันก็จะพอดีแหละสำหรับการขับขี่ยาวๆได้ฉะนั้นเวลาเราเดินทางไกลทีนี้เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการเสียน้ำแล้วก็ มันก็จะได้แบบไม่เพลียเนาะก็คือเราเที่ยวเราก็ไม่ใช่เอาร่างกายไปทำลายเนาะเราก็ต้องเที่ยวแบบให้สบายนะครับ ก็เอาไว้จิบน้ำนะครับโอเคก็อัปเดตอุปกรณ์นะครับในการ จัดกระเป๋าที่จะเดินทางเผื่อใครที่อยากจะลองเดินทางคนเดียวเนี่ยเซตเนี้ย ไปได้เลยนะครับ ก็ถ้าพื้นที่มันเหลือข้างล่างอาจจะแบบว่าใส่เป็นพวกที่นอนพับได้ที่มันเป็นแบบที่นอนเป่าลมน่ะ ไว้ได้อีกอันหนึ่งก็จะนอนได้เลยสำหรับ camping แต่อันนี้ก็คือ สบายๆนะครับก็คือว่าไปนอนแบบแบบเผื่อมันทางไกลจริงๆนะส่วนพวกชุดคลัชกับชุดสายพานเนี่ยก็ไม่ต้องเอาไปก็ได้ถ้าสมมุติว่าเราเที่ยวในพื้นที่ที่มันไม่ไกลนะชุดคลัชกับชุดสายพานเนี่ยพอดีผมได้ประสบการณ์จากน้องนาไรเดอร์พี่ก้อยนะก็คือเขาไปเที่ยวที่ตากแล้วรถมีปัญหาเนี่ยปรากฏว่าต้องรออะไรอาทิตย์หนึ่งอ่ะ คือร้านร้านที่ต้องสั่งบางทีวนรอบในการสั่งของอะไรเนี่ยมันต้องรอเป็นอาทิตย์ฉะนั้นเราไม่มีเวลาขนาดนั้นเรายังต้องทำงานประจำเนาะฉะนั้นการที่ซื้อของแล้ว spare ติดรถไว้ถ้ามีปัญหาหาร้านถอดใส่เนี่ยมันยังพอไปได้รวมถึงระบบยางมันสัมผัสพื้นอยู่เพียงอย่างเดียวนะครับจำไว้เลยนะในการออกทริป สิ่งที่สัมผัสพื้นโลกคือยางสองเส้นนี้โอกาสที่มันจะรั่วโอกาสที่มันจะเกิดอุบัติเหตุทุกอย่าง ฉะนั้นเปลี่ยนได้ก็เปลี่ยนนะครับการมองเห็นไฟหน้าอัพได้อัพนะครับอย่าลืมตัวกระป๋องฉีดสำหรับรถที่เป็นยางเรเดียนแบบนี้นะครับยางที่ไม่มียางในเนี่ย ก็ควรจะมีส่วนที่เป็นพวกเวฟอะไรนะนั้นคุณสบายใจได้ยังไงคุณก็หาร้านซ่อมปะยางทั่วๆไปรอดนะครับสำหรับคลิปนี้คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ยาวสักนิดนึงแต่คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆที่อยากจะ มีโอกาสออกเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์นะครับเติมฝันนะครับใครที่อยากจะท่องเที่ยวด้วยมอเตอร์ไซค์เนี่ยลองเอาแนวทางในการจัดกระเป๋าแบบผมไปใช้ดูนะครับของก็จะดูประมาณนี้นี่คือเดินทางประมาณ rate ขั้นต่ำประมาณสามวัน นะครับน่าจะประมาณนี้เพราะเส้นทางมันค่อนข้างไกลแล้วก็ฝนตก นะครับแน่นอนรอดไม่รอดไม่รู้นะครับก็ต้องเตรียมกันไปนะครับเซ็ตรถให้มันพร้อมโอเคพบกันในคลิปต่อไปแล้วเดี๋ยวรอดูในการเดินทางฝากกดไลค์กดแชร์ติดตามนะครับถ้าถูกใจใครเพิ่งเข้ามาเจอคลิปนี้ครั้งแรกก็คิดว่าน่าชอบนะสำหรับสายมอเตอร์ไซค์เดินทางโอเคครับพบกันในคลิปครับ
Are you ready to go? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Wanna get to know you, tell us how are you doing? How are you doing, girl? How are you doing, boy? Let's bring it all together. How are you doing tonight?